ครับแล้วตอนนี้ก็กลับมาสู่รายการ รายการอาหารที่สนุกและอร่อยนะฮะแล้วตอนนี้เรากลับมาดู ห้า อันดับที่เหลือนะครับ อาหารร้านอาหารสุดอร่อยในย่านรัชดาภิเษกนั่นเองครับ
อันดับห้าภัตตาคารเป็ดย่างนาทองครับ
ภัตตาคารเป็ดย่างนาทองค่ะ ตั้งอยู่บนถนนสุทธิสารแต่กับถนนรัชดาภิเษกค่ะ
ที่นี่อาหารจีนมากมายไว้คอยบริการครับไม่ว่าจะเป็นติ่มซำร้อนๆมากมายหลายชนิดเมนูเด็ดของทางร้านอย่างเช่นราดหน้าซีฟู้ดครับ กลิ่นหอมเนี่ยเริ่มมาจากที่เส้นของราดหน้าเลยนะครับที่นี่ยังเลือกใช้คะน้ากวางตุ้งที่กรอบนุ่มไม่มีเสี้ยนหรือจะเป็นเมนูเด็ดอย่างแห้กึ๋นครับเขาใช้เนื้อกุ้งล้วนๆครับคัดเลือกกุ้งตัวโตๆเพื่อให้ได้ความกรอบของแห้กึ๋นแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยครับเป็ดย่างนั่นเองครับหอมนุ่มเนื้อแน่นน้ำราดมีรสชาติเข้มข้นลงตัวโอ้ยสุดจะบรรยายครับคุณผู้ชมต้องมาทานเองดีกว่าครับ
เชิญท่านผู้ชมแวะมาชิมได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดมา ยี่สิบเก้า ปีแล้วล่ะค่ะ รับรองความอร่อยค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มครึ่งทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด
อันดับที่สี่ครับร้านเลอฮานอยนั่นเอง เป็นอาหารเวียดนามแท้ๆที่เปิดอยู่บริเวณสี่แยกรัชดาห้วยขวางด้วยนะครับร้านนี้มีเมนูเด็ดตามแบบฉบับเวียดนามแท้ๆเยอะแยะมากมายครับอย่างเช่นปากหม้อยวนปอบเปี๊ยะทอดที่ทานคู่กับน้ำจิ้มแครอทตามแบบฉบับอาหารเวียดนามหรือเมนูที่คุ้นเคยอย่างแหนมเนืองครับที่ร้านนี้เขาใช้แป้งสุดพิเศษครับไม่ต้องนำมาแช่น้ำให้เสียเวลาหรือจะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพแบบสุดๆนะครับโหหาทานยากนี่นะครับจ๋ากาลาวอกครับยังมีครับเมนูปลาช่อนขมิ้นหม้อไฟเมนูดั้งเดิมที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีครับยังมีเมนูเด็ดที่ได้รับรางวัล World Champion Barbecue ครั้งที่สอง ที่ Central World เมื่อปี สองพันสิบสอง ด้วยนะครับอย่างเช่นน่องไก่ยัดไส้เป็นเมนูที่เรียกว่าห้ามพลาดมาเลยครับเลอฮานอยเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน ชื่อร้านว่า
ชอกาจิบครับ เป็นปั๊มแม่ใหญ่ครับ
อ๋อ
แม่ใหญ่ก็เป็นห้องครัวอยู่แม่ครัวเลยครับ
ก็คือเป็นแบบกุ๊กใหญ่
กุ้งใหญ่ใช่ครับ
มิสเตอร์ปาร์คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
안녕하세요
안녕하세요
อ๋อมิสเตอร์ปาร์คเป็นคนเกาหลีแท้ๆนะครับนะฮะมาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
โอ้ผมว่าความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของอาหารเกาหลีครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของเครื่องเคียงต่างๆ
ครับผม
ซึ่งมีเยอะมาก
เยอะมากเลยครับใช่ครับ
นะฮะอันนี้รู้จักดีอยู่แล้ว
อันนี้กิมจิผักกาดขาวครับ
เขามากันเป็นก้านแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชม ไม่ได้มากันเป็นเศษๆนะฮะ
ครับผม
มากันแบบเต็มๆแบบนี้เลยจริงๆแล้วการทานอาหารเกาหลีแบบปิ้งย่างเนี่ยความอร่อยคือต้องช่วยๆกัน
โอเคช่วยย่างให้นะครับ
มาเลยครับมาเลย
ครับ
อันนี้เราใช้ส่วนส่วนตัวนี้ก็คือเป็นหมูสามชั้น
หมูสามชั้นนะครับ
นะฮะ นี่วางลงไปเลย นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนนี้
ครับ
ที่เป็นอันนี้คือ
คอหมูครับ
คอหมูนะครับ
ใช่ครับผม
จะเห็นได้ว่าที่ร้านนี้นะครับเขาใช้คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าจะมี ลายเส้นของไขมันเนี่ยฮะ
ค่ะ
กระจายไปทั่วๆนี่คือส่วนที่ดีของของของเนื้อหมูอ๋อต้องหั่นมาอย่างนี้นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการทานอาหารเกาหลีนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
และอันนี้แหละครับคุณป้าครับ
อันนี้คอหมูยะเอ่อนึ่ง
อืมภาษาเกาหลีอร่อยพูดว่าอะไรครับ
맛있어요
มาซิโซโย อร่อยมากผมเห็นในหม้อนี้
ซุปกิมจินะครับ
อืม อร่อยอ่ะง่ายๆครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากจะมาทานความอร่อยที่นี่นะฮะอยู่ข้างๆกับแมนชั่นเซเว่น
ใช่ครับผม
นะฮะเข้ามาตรงนี้เราเรียกปากซอยรัชดาเท่าไหร่ครับ
ปากซอยสิบสี่ครับ
แล้ววันนี้นะครับผลิตภัณฑ์นะครับจากบริษัท Thaitheparos นะครับมอบให้กับทางคุณป้าและก็ทางร้านด้วยไปเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารที่จะเสิร์ฟลูกค้านะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันดับที่สอง หกสิบสาม Bar นั่นเองครับ ร้านสไตล์บาร์แอนด์รีสอร์ทตั้งอยู่ในซอยรัชดา สิบเจ็ด ครับ ร้าน หกสิบสาม Bar นะครับมีเมนูเด็ดอย่างเช่นเมนูโคขุนผัดพริกไทยดำครับเนื้อโคขุนที่นุ่มไม่เหนียวที่มีรสเข้มข้นด้วยกระเทียมและก็พริกไทยดำหรือจะเป็นเมนูลาบเป็ดทอดกรอบครับ และเมนูแนะนำขายดีอย่างเช่นเมี่ยงปลากระพงครับ ร้านนี้นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วบรรยากาศยังดีมีเสียงเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับ ร้านอันดับหนึ่งที่เราต้องบอกว่าชื่นชมและก็ภูมิใจมากร้านนี้ใช้ชื่อร้านว่า
Green Dish ค่ะ
Green Dish นั่นเองนะครับ Green Dish แต่ทว่าตอนนี้เราอยู่ในในในตัวอาคาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนี่คือโรงแรม
ค่ะ โรงแรมอมารันทาสวีทค่ะ
อมารันทาสวีทเอ๊ะ green พูดถึง green ผมนึกถึงสวนเขียวๆต้นไม้เยอะๆ
ค่ะ
แล้วอยู่ตรงไหนล่ะครับตรงนี้ที่นี่
ด้านบนดาดฟ้าค่ะคุณ
อ๋ออยู่ด้านบนดาดฟ้า
เป็น rooftop garden
อ๋อก็แสดงว่าเราสามารถที่จะทานอาหารบน rooftop garden
ได้
ที่มีความเขียวขจีของต้นไม้
ได้เลยค่ะ
ที่จัดแต่งมาเป็นอย่างดี
ได้เลย
เริ่มจากเมนูนี้
ซุปกุ้งแม่น้ำสไตล์อิตาเลียนค่ะ
ซุปกุ้งแม่น้ำสไตล์อิตาเลียนอันนี้ถือว่าเป็นแบบว่า
อิตาเลียนแท้เลย
อิตาเลียนแท้เลย
หน้าตาอาจจะดูเหมือนต้มยำกุ้ง
อันนั้นน่ะสิ
แต่เปล่ามันไม่ใช่
เอาแล้วที่ที่อิตาลีเขามีกุ้งแม่น้ำอย่างนี้ฮะ
มี
เหรอ
ใช่
ต่อไปเราจะไปเริ่มขยับนะฮะด้วยจานเมนูต่อไปซึ่งเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนู
คุณผู้หญิงจะชอบมากเลยสลัดแซลมอนย่างค่ะซอสพริกเผา
สลัด แซลมอนนี่ก็เราเรียกแซลมอนเนื้อคุณภาพชั้นดี
ใช่
อันนี้นำเข้ามาจากต่างประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เอาไป grill ให้สุกพอสมควร
ใช่แล้วก็หนังต้องกรอบเคล็ดลับสำคัญคือหนังกรอบ
มันมีกลิ่นความเป็นไทยอ่ะ ราดไปรอบๆนี่ ผมว่าเมนูจานนี้ผ่านเลย แล้วก็เฉลี่ยไปที่จานต่อไปครับคุณผู้ชม เราเรียกว่า
เฟตตูชินี่เส้นสดค่ะ
เฟตตูชินี่เส้นสดนะครับ
พริกแห้ง
ก็แปลว่าที่นี่เชฟเขาสามารถทำเส้นได้เองด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ดูสิครับว่าเฟตตูชินี่ที่เป็นไง อ๋อแต่ผมเดี๋ยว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 เอาละฮะเนี่ยนะฮะก่อนจะทานขออนุญาตแบบว่าเติมไวน์ลงไปนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ได้ไหมครับคุณป้องผมเติมไวน์
อันนี้ไม่ใช่ไวน์ค่ะ
เอ้า ปกติปกติเวลาต้องมาทานอาหารอิตาเลียนมันต้องมีไวน์
<laughs> อ่าใช่แต่เห็น
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ไวน์เป็นไรฮะ
อ่ะพอดีอันนี้เป็นขวดพริกไทย
หืม เนี่ย
<laughs>
หมุนนี่เห็นไหมครับ เม็ดพริกไทยดำก็จะถูกค่อยๆแบบว่าบดออกมาแบบว่า สดๆทำให้แบบว่าความหอมมันแบบว่าได้ที่มากทีนี้เราผมพาคุณผู้ชมนะครับไปถึงจานนี้
ค่ะปลากระพงย่างซอสซาลซ่าค่ะ
นี่คือชิ้นเนื้อปลากระพงสองชิ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ทานกับผักโขม
นะฮะ ทานกับผักโขมหลังจากจบเมนูที่เป็นของคาวเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งความประทับใจของผมครั้งแรกที่ได้เห็นที่ร้านนี้อันนี้คือเค้กอะไรครับผม
อ่าเค้กแครอทค่ะ
ข้างบนนี้โรยด้วย
อ่าพีแคนค่ะ
พีแคนนะครับนะอ่า
ใช่แล้วก็ตรงนี้ frosting เป็นอ่าครีมชีส
ว้าว
ค่ะอร่อยตรงครีมชีสนี่แหละ
นะฮะ
<laughs>
และตอนนี้ครับทางรายการของเรานะครับมีของที่ระลึกนะครับจากบริษัท Thaitheparos นะครับมอบให้ให้คุณป้องไปเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารให้กับลูกค้าที่มาทานที่ Green Dish นะครับ
คำถามประจำสัปดาห์ ขวดพริกไทยของร้าน Green Dish เป็นขวดแบบไหน ส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิทเช่นแบงค์ทีวี และผู้โชคดี สาม ท่านแรกจะได้รับ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาท หนึ่ง รางวัล และ ห้าร้อย บาท สอง รางวัล บัตรรับประทานอาหาร ร้านอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับก่อนที่จะจากกันนะวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเนี่ยฮะเล่นเกมเข้าไปดูรายการย้อนหลังนะฮะดูรายละเอียดเมนู แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูร้านที่ผมเนี่ยได้ไปแนะนำนะฮะในช่วง Banky Ranking Chart นะฮะ แล้วก็สามารถล็อกอินได้ที่ Facebook นะฮะแล้ววันนี้ต้องลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ